สวัสดีสมาชิกทุกท่านครับชวนชมรถสวยๆ สภาพงามๆนางฟ้า 1 คันนะครับ มือเดียวป้ายแดงรถข้าราชการนะครับคันนี้ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับกับ Nissan Sunny Neo 1.6 Auto ปี 2003 มือเดียวป้ายแดงครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆครับ สีสันเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ รถอยู่แถวโรงพยาบาลคลองสามวามีนบุรีกรุงเทพนะครับ ราคา 79,000 บาทนะครับ ได้รถสภาพงามๆแบบนี้เอาไปใช้งานนะครับกับ Nissan Sunny Neo ทนทานดูแลง่าย ใช้กันได้ยาวๆครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายนอกสีสันเงาฉ่ำบอลทองนะครับ ตัวนี้ สวยสมบูรณ์สุดๆแล้วครับ กับราคา 79,000 บาทนะครับ เช็คชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ เบอร์โทรกับไลน์อยู่นี่ ติดต่อได้ตลอดนะครับ ขอรูปเพิ่มได้ ขอวิดีโอคอลได้ครับ จองได้เลยครับคันนี้ รับรองว่าได้รถแน่นอน ใครสนใจนะครับ ไปเช็คไปชมดูรถทดลองขับนะครับรถพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะครับ เลขทะเบียนรวมกันได้ 9 ด้วยครับ โอ้โห งามมากๆครับ สปอตไลท์ครบภายในสวยเบาะหนังงามๆแบบนี้นะครับ ตกแต่งลายไม้กระจกซ้ายขวา ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า เซ็นทรัลล็อก แอร์แบ็กครับ กับราคา 79,000 บาท กับราคาสภาพต้องบอกว่าน่าสนใจมากๆนะครับ รถสวยสมบูรณ์มากๆ เอาไปใช้งานกันต่อได้เลยครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้ครับในแฟนเพจแฟนคลับของ Neo และก็เข้าไปที่ YouTube ก็มีคนรีวิวนะครับ สำหรับผมชี้เป้านำเสนอ รวมถึงการันตีว่าไม่มีชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำนะครับ คัดไม่เก่งเช็คไม่ได้ เราช่วยคัด เราช่วยเช็ค ภายในสวยๆนะครับ เบาะหนังงามๆแบบนี้นะครับ สภาพพร้อมใช้นะครับ เอกสารครบ ภาษีไม่ขาดนะครับ มีประกันชั้น3อยู่ด้วยครับ เอาเป็นว่าถ้าท่านชอบและสนใจนะครับ ไปเช็คไปชมดูได้เลยครับ รถสภาพพร้อมใช้นำมาฝากให้กับสมาชิกที่ชอบและสนใจมาเช็คมาชมดูรถทดลองขับได้เลยครับ ขอบพระคุณทุกการติดตามและรับชมนะครับ หากท่านชอบนะครับ ก็ลองโทรเจรจาสอบถาม อยู่ใกล้ก็ไปเช็คไปชมนะครับ ลองมาดูรถได้เลย รถพร้อมใช้มากๆนะครับ แถวโรงพยาบาลคลองสามวา อย่าลืมนะครับ หาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ เรื่องการซ่อมบำรุงและอะไหล่นะครับ เข้าไปในแฟนเพจของ Neo Club นะครับ มีอู่เก่งๆ มีอู่เฉพาะ Sunny Neo ก็ยังมีนะครับ อะไหล่หาได้ปกติครับ รับรองว่าใช้กันได้ยาวๆ เดิมทีรุ่นนี้เขาเป็นรุ่นที่เป็นแท็กซี่นะครับ อะไหล่ก็เลยเยอะนะครับ ตัวนี้เป็นรถบ้านแท้แน่นอนนะครับ ไม่ใช่อดีตแท็กซี่ สปอตไลท์ครบไฟใส สีสวยเงาฉ่ำเกียร์เครื่องยนต์สมบูรณ์ ขับใกล้ขับไกลขับได้ทั่วไทย รับประกันว่าขับได้ทั่วไทยนะครับ รถพร้อมใช้เอกสารครบถูกต้อง ที่เหลือสมาชิกพิจารณาและตัดสินใจครับ รถคันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในราคาหลักหมื่นนะครับ แจ้งจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้นิดหน่อยนะครับ การันตีการจองนะครับ ใครกลัวไม่ทันกลัวไม่ได้ จองไว้ได้เลยครับแอดมินรับประกันว่าท่านได้รถแน่นอน การันตีให้ครับ รถพร้อมใช้มากๆนะครับ ถ้าจองแล้วไม่ได้รถนะครับ มาเก็บเงินคืนที่แอดมินให้2เท่าครับนั้นฝากไว้ด้วยครับ พิจารณาเลยครับ คันนี้สวยจริงๆ ฝากไว้เลยครับ เน้นๆนะครับ สวยมากๆ Neo